โอมือโชเปอร์สวัสดีครับวันนี้ผมเจ้านี่นี่และน้องมะมือทำแกงตะขาดอแม่โขพี่คนไหนเคยกินแล้วคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้ผมกับเจ้านี่ชวนไปหาของกินภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าตาขาดอแม่โขภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับเป็นของกินที่อร่อยหายากในช่วงฤดูกาลนี้เลยหาตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็ได้เยอะตามที่ต้องการแล้วครับเวลากลับบ้านไปทำเมนูอร่อยๆระหว่างทางบรรยากาศก็จะประมาณนี้อารมณ์ดีเพราะมีความสุขช่วงนี้บนดอยตอนกลางวันจะร้อนนิดหน่อยกับเจ้านี่นี่ก็เลยอยากกินมะม่วงเปรี้ยวไม่ไหวแบบนี้ก็ต้องจัดไปสิครับมาจิ้มพริกเกลือพอได้กินเข้าไปแล้วบอกเลยแซ่บหลายมาถึงบ้านต้องเอาตะขาดอแม่โขมาล้างต่อเลยครับล้างเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้ไม่รอช้ามาตั้งหม้อกันเลยครับนี่จะแกงใส่ปลาแห้งน้ำมือย่างมาให้เรียบร้อยน้ำเดือดแล้วใส่พริกป่นลงไปปรุงรสต่อด้วยเกลือและผงนัวนะครับตะขาโดแม่โขที่เตรียมไว้ลงไปในหม้อหมดเลยครับปลาแห้งของเราต่อเลยเสร็จผมก็จะปิดฝาและรอสุกได้เลยครับน้ำมันมือก็จะตำเครื่องปรุงเราจะทำน้ำพริกอ่องด้วยครับแกงของเราเปิดฝามากลิ่นหอมมากๆสุกแล้วเจ้านี่ก็ยกลงมาจากเตาเลยครับมาต่อกันที่เมนูที่สองของเราเลยแรกเราจะคั่วเครื่องที่ตำไว้ได้ที่แล้วก็ใส่หมูสับต่อเลยครับก็คั่วไปคั่วมาเรื่อยๆจนกว่าหมูสับเริ่มสุกแล้วก็ต่อด้วยใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับครั้งแรกที่ผมทำน้ำพริกอ่องหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้แค่รสชาติกินได้ก็จะดีใจแล้วครับด้วยเกลือผงนัวใส่ใส่น้ำลงไปต้มจนกว่ามะเขือเทศจะเริ่มเปื่อยระหว่างนี้อย่าลืมคนไปคนมาด้วยนะครับผ่านไปสักพักสุกได้ที่แล้วก็ยกลงมาจากเตาเลยโรยหน้าด้วยผักชีจะได้ดูอร่อยมากขึ้นเวลานี้เจ้านี่ก็ตักข้าวใส่ขันโตรอเรียบร้อยแกงตะคาโดแม่โคใส่ปลาแห้งเมนูน้ำพริกอ่องสองอย่างก็พร้อมเรียบร้อยแล้วครับเจ้านี่นี่และน้องมะหมี่หิวกันมากแล้วขอตัวกินข้าวกันก่อนครับพี่ๆมีใครสนใจมากินข้าวด้วยกันไหมครับ
วัน มา พี่ คบ บัน ภาษา ช่วยกัน ต้น ได้ ระ อารมณ์ ผมกับ ร เอา พอ เมื่อกลับมา ต้อง ไม่ วัน น้อง น้ำ ปรุง ใส่ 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 ส่วน เพราะเรา ส่วน อย่าง หอม แล้ว จน เป็น หน้า ขอ ผม ปรุง และ ระหว่าง พอ ต้อง เวลา และ กับ ทั้ง ผม จะขอ มา